สำหรับท่านที่ไม่ไม่ทันคันที่แล้วนะครับผม วันนี้เอามาฝากอีกหนึ่งคันครับสำหรับรถ Nissan NV ตัวนี้เครื่องเบนซินนะครับเป็นเครื่องสี่สูบ เบนซินเกียร์ธรรมดา อ่ามาเลยนะครับสามหมื่นบาทนะครับพร้อมใช้งานเอกสารเล่มทะเบียนพร้อมครับ แอร์เย็นนะครับ อ่าเครื่องดีแอร์เย็น ขับทางไกลได้เลยนะครับ ราคาสามหมื่นบาทเท่านั้นครับเอกสารเล่มทะเบียนพร้อม ราคามอไซค์เวฟครับราคามอไซค์เวฟ กันแดดกันฝนได้นะครับ ขับทางไกลก็ได้ เอาไว้ไปไร่ไปนาก็ได้หรือว่าเอาไว้ส่งลูกไปโรงเรียนซื้อกับข้าว ตลาดนัด ขายของตลาดนัดได้หมดครับ <coughs> กระบะหลังก็สวยๆภายในสวยครับ กระบะหลังมีแคลิบอยให้ด้วย โอ้โห สุดคุ้มครับราคานี้ รับแลกเปลี่ยนตีเทิร์นทุกรุ่นนะครับผม สามหมื่นบาทเท่านั้นครับ Nissan NV Nissan NV เครื่องยนต์เบนซิน โอ้ช่วงท้ายมีกระบะมีหลังคาเคลบอยให้พร้อมเรียบร้อย พื้นกระบะสวยๆเลย อ่าสนอกสนใจไงโทรมาครับศูนย์ แปด ศูนย์ สาม แปด สาม เก้า เจ็ด แปด เก้า นะครับ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สี่ แปด สาม เจ็ด เก้า เก้า นะครับ รับแลกเปลี่ยนตีเทิร์นทุกรุ่นดูรถได้ที่สาขาหนึ่งครับบ้านหนองไฮตำบลตลาดโพ อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมสวัสดีครับ